TamroiPhrabuddhabat ณประเทศพม่าครั้งที่ 4 เป็นการดำเนินเรื่องต่อจาก แผ่นที่แล้ว ในตอนนี้เรากำลังเดินทาง จากเมืองมะละแมง มาทางเมืองเมาะตะมะกัน ในขณะที่เดินทางออกมาตอนเช้านั้นก็เห็นพระเจดีย์องค์หนึ่งอยู่บน ยอดเขานะคุณมิกกี้บอกว่า เป็นที่บรรจุพระเกศาธาตุ ในขณะนั้น สร้างอยู่บนหินที่วางเทินกันอย่างมินเม คล้ายกับพระธาตุอินแขวนนะ เราก็เลยแต่อธิษฐานไหว้กันอยู่บนรถ หลังจากนั้นเราก็
โดยมากจะได้ไปลังกานะ
เดินทางไปในสภาพถนนที่ลาดยางแต่ขรุขระ
ไปนั้นลังกาถือว่าเป็นเมืองที่ แน่นอนนะเรื่องของพระสองพระธาตุนะมั่นใจพระบาท ศรีลังกานะ <laughs>
นี่เราจะไป เมืองทางสินใจนะไปเกลสะ ไปหงสาวดีและไปถึงย่างกุ้ง
ที่ 19 เมษายน 2545 จริงๆเราก็เดินทางออกจากที่พักที่ในเมืองมะละแมงมาตั้งแต่เช้าแล้วก็เพื่อจะเดินทางกลับไปที่ล่างกุ้ง แล้วก็นั่งเครื่องไปที่มาลิทวายในวันพรุ่งนี้ ทีนี้ระหว่างทางขากลับเราก็แยกเข้าสะเทิมแล้วก็มาที่พระธาตุ เกศาธาตุ บนภูเขาสินใจที่เราเห็นเบื้องหน้าเนี่ย แล้วก็ก้อนหินที่มีพระเจดีย์อยู่ข้างบนนั่นก็เป็นรูปเรือ คุณพิกกี้บอกว่าภาษาพม่าเรียกว่า พระธาตุเจ้าเต็งบอนะเป็นรูปเรือศิลาเวลาหน้าน้ำนี่จะมี ฝนตกมาน้ำก็จะไหลลงมาตามชะง่อนผานั่นนะเหมือนกับเรือได้อยู่บนน้ำอย่างนั้นนะ นี่เป็นภูเขาสินใจเรือพระธาตุภูเขาสินใจเจดีย์ที่บรรจุพระเกศาธาตุ นี่ก็ยังอยู่อีกไกลนะ บนภูเขาลูกไหนมองไม่เห็นนะ โอ้โหต้องเดินไปอีกด้านโน้นหรือเปล่า
ใช่ครับใช่ครับด้านนู้น
ด้านโน้นนะ
ใช่ครับ
แล้วคุณพิกกี้เคยมา
เคขึ้น
นี่วันนี้เราขึ้นไม่ได้ไม่มีเวลา
ใช่ครับไม่เป็นไร
เราก็เลยมาเก็บภาพไว้อยู่แค่นี้เอง นะ
เดินขึ้นไปเนี่ย
เดินขึ้นไปทั้งวันนี่
โอ้ยทั้งวันเลยเหรอคะ
ทั้งวันแล้วก็นำบนนู้นกันนู้น นำบนนู้นประมาณ2 เคก็ลงมาเต็งลงมา
สองคืน โอ้ยเจ๋งด้วย
ไป
แต่ตรงนี้ไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกันนะ เนี่ย มันมีธรรมชาติที่สร้างสรรค์ให้นะก้อนหินเป็นรูปเรือแล้วก็มีน้ำตกไหลลงมานะ นี่ไม่มีน้ำไหลเลยเนาะ
หน้าถ้าเป็นหน้าร้อนหน้าแล้งก็เขาไม่น้ำไม่มีอยู่บนนะ
โอ้โห
พม่านี่ก็มีก้อนหินรูปร่างลักษณะแปลกๆนิดนะ
พระเจดีย์แห่งนี้เนี่ยชื่อเจ้าตินบอนะ
ที่เราไปเขาเรียกอะไรนะที่เราไปหาไม่เจอนะ
นอนระบุ
นอระบุก็เป็นก้อนหินรูป
อยู่ในเมืองสินใจนะเป็นธรรมชาติที่สวยงาม
แล้วก็หินเหมือนกับคล้ายๆ
เป็นรูปเรือ
ใจเที่ยวแล้วก็เป็นรูปเล็กๆเรียว
สร้างพระเจดีย์ไว้บน เรือ
มีพระธาตุเกศาธาตุอยู่บนนั้น ได้รู้ว่ามาถึงแล้วเนาะ <laughs> ภูมิใจ ดีเหมือนกัน มีอะไรแปลกๆเลย อ้าวใครไม่ถ่ายรูปอ่ะไม่ถ่ายก็ขึ้น เดี๋ยวไปเกรัศเวลามันกระชั้นมาก
นี่ระหว่างเดินทางแล้วก็เห็นยอด พระเจดีย์อยู่บนยอดเขาสูง
เอาเลยผ่านไปไม่เป็นไรครับ ผ่านไปธรรมชาติ
ที่เราไปไม่ได้ก็พยายามเก็บภาพไว้ จะเห็นว่าพระเจดีย์อยู่ทั่วไปนะบริเวณ ภูเขาลูกนี้นะ นี่เรามาเก็บภาพอยู่ระหว่างเดินทาง
จริงเดินไม่ได้จะไล่ ไม่ชัน เราว่าถ้าเราเดินนะ3 ชั่วโมง มั่นใจเราเดิน
นี่เรามาถ่ายอีกด้านหนึ่งนะ เราก็ยังเห็นยอดเขาสีทอง พระเจดีย์สีทองอยู่บนยอดเขาสุด
พอมันอยู่ตัวแล้วเดินต่อ
ลดหลั่นลงมาก็มีพระเจดีย์อยู่ตลอดเป็นสีขาวบ้างนะ นี่เราต้องอาศัยซูมกล้องดูกัน
ไปได้เลยครับ
โอเคโอเคโอเคครับ
นี่เราก็เดินทางต่อมาที่พระเจดีย์ซินใจ เมือง อาเปานะ
มายัง ตอนนี้เราก็เดินทางมาจาก ภูเขาสินใจ ซึ่งเป็นพระเกศาธาตุ ในบริเวณเมืองสะเทินตอนนี้เราก็เดินทางล่องมาจะ มาอีกประมาณสัก เป็นชั่วโมงเหมือนกัน ก็มาถึง ภูเขาเกลัสะ อันเป็นที่ประดิษฐานพระเกศาธาตุ แล้วก็พระทันตธาตุด้วย ซึ่ง เราเดินมาทางแต่ตอนบ่ายนี่ก็อากาศร้อนเหมือนกัน เราจะเห็นว่าพระธาตุก็องค์ใหญ่มากมี ทางบันไดทางขึ้นไป เดี๋ยวเราก็จะเดินเข้าไปในข้างในไปทำพิธีกราบไหว้บูชากันนะ
อ๋อเมื่อกี้พระเจดีย์ที่เราเห็นแต่ไกลอ่ะคือพระเจดีย์สินใจนะ ที่อยู่บนภูเขาอ่ะ บรรจุพระเกศาธาตุเส้นหนึ่งที่ฤาษีผู้น้องที่ได้รับมาพร้อมกันกับใจเที่ยวนะ ผู้พี่บรรจุไว้ที่ใจเที่ยวผู้น้องบรรจุไว้สินใจนะ นี่เราก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่า เหตุการณ์ผ่านมานาน ตอนนี้เราก็มาที่เมืองเกลัสะ ใจทีละสะหรือใจทีซอนะ บรรจุพระเกศาธาตุ8เส้นและพระทันตธาตุหรือพระเขี้ยวแก้วด้วย นี่เราเห็นบริเวณวัดนี่ก็มีพระเจดีย์องค์ใหญ่ ก็เป็นพระเจดีย์ที่ มีความสำคัญคู่บ้านคู่เมืองแห่งหนึ่ง แล้วจะรูปทรงเป็นเหลี่ยมนะไม่เป็นมน แบบที่เราเคยเห็นทั่วไปที่เป็นทรงมอญ ที่รูปร่างเหมือนกันแต่ว่าเป็นเหลี่ยม
คือ สวัสดีค่ะ อัมหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะ ขอท่านผู้มีพระพุทธ พุทธังภะคะวะโต วิโรจนะ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
สโภคลาภภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีโย ตังโลกัสสาติอาสังโฆธัมมาจะมหาเท อาสา ติพรหมาจะมหาเทวา ทิลาภาภวันตุ มาผ้าสบายทอง ผ้าตุง และระฆัง ดอกไม้ และเครื่องหอมทั้งหลาย เพื่อบูชา พระเกศาธาตุ และพระทันตธาตุ พร้อมด้วยพระบรมสารีริกธาตุ อันประดิษฐานอยู่ในที่นี้ และขออนุโมทนาความดี ท่านผู้ร่วมสร้างทั้งหลาย และผู้ร่วมบูรณะทั้งหลาย บุญทั้งหมดนี้ จงเป็นปัจจัย ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เข้าถึง ซึ่งพระนิพพาน ในชาติปัจจุบันนี้เถิด เรามาทำบุญที่นี่ก็ใส่ตู้กันตามอัธยาศัยนะ อาตมาก็ได้ทำประมาณ รวมกันประมาณ 3,000 จานซ่อมกระเบื้องปูพื้นนะ ค่าไฟฟ้าค่าปิดทองเป็นต้น ภายในวิหารที่เรามากราบไหว้ พระเจดีย์ใจทีซอหรือใจทีละสะเมืองเกลัสสะนี่เราจะเห็นว่า ชาวพม่าเขานั่งภาวนานั่งสมาธิกันอย่างสงบนะ
เราไปที่ไหนทุกแห่งเขาก็ ไม่ส่งเสียงดัง เขาก็มีแต่ความเคารพนะศรัทธาในพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้ง หลังจากนั้นเราก็เดินทางออกมาจากภายในวิหาร เพื่อจะเดินทางไปที่พระ
เดี๋ยวเราเสร็จที่นี่แล้วก็
เจดีย์มุเตาหรือชเวมอดอที่เมืองหงสาวดีกันต่อไป
จากนี้ไปเราก็กลับ ไปค้างคืนย่างกุ้งนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นั่งเครื่องไปมาเลต่ออีก ตอนนี้เราก็ประมาณบ่าย 3 โมงกว่าไปถึงโน่นก็คงจะ 2-3 ทุ่มนะเดี๋ยวเราขึ้นรถกลับ
ในตอนนี้ปรากฏว่ารถบัสมีปัญหา ต้องเปลี่ยนล้อนะ ทำให้เราต้องเดินทางไปที่ชเวดอดอก็ มืดค่ำนะ เราจะเห็นว่าเส้นทางที่เราเดินทางนี่เราก็ จากเมืองมอละแมงมาย่างกุ้ง ปรากฏว่า มาถึงชเวมอดอในเมืองหงสาวดีก็มืดพอดีนะ ก็ดีเหมือนกันเราได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่ง ปกติเราไหว้แต่กลางวันนะไม่เคยไหว้กลางคืน สถานที่แห่งนี้เป็นที่บรรจุพระเกศาธาตุนะ แล้วก็พระเขี้ยวแก้วด้วยเราก็เดินทางมาหลายครั้งในคราวนี้ก็ได้แวะ ให้ บางคนอาจจะไม่เคยเดินทางมาที่นี่ หลังจากนั้นเราได้ทำบุญบูชาพระเขี้ยวแก้วและพระเกศาธาตุ ประมาณ 3,000 จาร์ดนะ เมื่อกี้ที่ใจทีละซอนี่เราทำบุญกันตามอัธยาศัยแต่ที่นี่เนี่ยบรรจุพระเกศาธาตุ นี่เรามาถึงก็เป็นเวลากลางคืนประมาณ 2 ทุ่มกว่าเราก็จะเดินทางกลับสู่เมืองย่างกุ้ง ในคืนนี้เลยไปพักค้างคืนนะ ในตอน เช้าของวันเสาร์ที่ 20 เมษายนนี้ก็ เราจะไปขึ้นเครื่องในเวลา 5:30 แต่เครื่องบินรีเลย์ก็เลยเป็นช่วงบ่าย มีเวลาว่างบางคนก็เลยมาที่ชเวดากองกัน ในเวลาที่รอคอยเครื่องบินในตอนบ่าย
How much you have to pay one day? How much you have to pay? 100 baht. How about dollars? Can you convert it to dollars? In dollars? No. No, in baht. Ah, 100,000 in baht.
นี่เขามีการทำพิธีบวชลูกแก้วกันนะสงสัยอย่างนั้นนะแต่งตัวแบบนี้นะ บวชสามเณรหรือบวชลูกแก้วตามประเพณีเหมือนกระทั่งเหนือของเราก็นิยม บวชกัน ประเพณีก็คล้ายคลึงกัน
อันนี้ก็เป็นครั้งที่สาม ผมยังไม่ได้มา
สำหรับกำหนดการ ในวันนี้แล้วก็ประมาณ 10:30 น.เราก็นัดพร้อมกันที่โรงแรมนิโก้นะ เราไปรับประทานอาหารกลางวัน เป็นอาหารจีนที่ทะเลสาบในสวนสาธารณะ เราจะ ไปสนามบินภายในประเทศประมาณเที่ยง 10 นาที เครื่องบินออกประมาณ บ่ายโมง 55 นาทีนะ เพื่อจะบินไปที่มะริด ในขณะนี้พระเจดีย์บริวาร ที่รอบๆพระชเวดากองก็บูรณะอยู่นะ พวกเราก็ได้มาทำบุญมากราบไหว้บูชาในระหว่างที่รอเวลากัน
นี่ก็เป็นเช้าวันเสาร์ที่ 20 เมษายน 2545 ก็นับเป็นวันที่ 4 หรือวันที่ 5 นะของการเดินทางมาประเทศพม่าทริปสุดท้าย ที่ได้มาสำรวจ ร่องรอยประวัติศาสตร์ สถานที่สำคัญของชาวพม่า วันนี้เราก็มาอยู่ที่ภัตตาคารโรเยน การ์เด้นอยู่ริมทะเลสาบ วิวข้างหน้าข้างหลังนั้นเราก็จะเห็น พระธาตุชเวดากองคู่บ้านคู่เมืองของชาว ประเทศพม่าประดิษฐานอยู่ที่เมืองย่างกุ้ง เราบันทึกภาพไว้นี่ก็เพราะว่า ท่านทั้งหลายจะได้ชม โดย สวยงามรอบๆแล้วก็หลังจากทานอาหารเพลวันนี้แล้วเราก็จะเดินขึ้นเครื่อง ไปที่เมืองมะลิแล้วก็ไปที่เมืองทวาย หลังจากนั้นเราจะกลับมาไปที่อินเลที่เมืองตองยีกัน ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปพักทานอาหารกันเพื่อที่จะได้เก็บภาพสวยงามเอาไว้ให้ท่านทั้งหลายได้ชมทั่วกัน
เราจะเห็นว่าภาพชเวดากองริมทะเลสาบที่เป็นห้องอาหารนี่ที่เราจะไปทานอาหารกัน จะดูว่าลมเย็น ธรรมชาติสวยงามมาก จึงอยากจะเก็บภาพมุมนี้ซึ่งว่าท่านทั้งหลายอาจจะมีโอกาส น้อยมากนะที่จะได้ ชมภาพ แต่ไกลเช่นนี้ หลังจากเราไปทานอาหารกลางวันเสร็จแล้ว ประมาณ บ่ายโมง 55เราก็ออกเดินทางสู่เมืองมาริดนะใช้เวลาบินประมาณ เกือบ2 ชั่วโมงนะ เราเข้าที่พักแล้วก็ประมาณเวลา บ่าย 4:50 น.เราก็เดินทางไปที่พระเจดีย์ซีมาเมืองมาริดกัน ขณะนี้เราจะเห็นบริเวณ เมืองมาริด เห็นพระเจดีย์อยู่บน ยอดเขาซึ่งจะเป็นเกาะหรือไม่นะแต่ไกล เป็นเมืองทะเลชายฝั่งนะ ตั้งขึ้นเมื่อค.ศ. 1531ในสมัยพระราเมศวรรามาธิบดีที่2นะ ในตอนนั้นบริเวณนี้เป็นเพียงหมู่บ้านเล็กๆนะเมืองมาริดนี้เพี้ยนมาจากความหมายที่มีม้าที่มีฤทธิ์ได้มาผูกไว้ที่นี่
เราใส่ทะเล
เรามาถึงในเวลาเย็นนะ อากาศจะมืดครึ้มสักนิดหนึ่ง
เอามุมที่ติดกับ
นี่คุณมิกกี้กำลังเล่าประวัติความเป็นมาให้ฟังนะ
มาโลชั่นเยอะๆ น้องรู้จักโลชั่นไหม ไม่รู้จักหรอกพูดภาษาไทยได้ไหม ภาษาไทยได้นะคะ
นี่เล่าว่าพระพุทธเจ้าได้เสด็จมายังเมืองทวารวดีและเมืองโกสัมพีพร้อมสาวกแวะมาที่นี่นะ พระสาวก ถามว่า พระองค์ทรงมาแวะด้วยเหตุใด พระเจ้าตรัสว่าในอดีตชาติพระองค์เคยเสวยพระชาติเป็นหนู